สวัสดีค่ะ ปัจจุบันถ้าหากจะพูดถึงปัญหาโลกร้อน เชื่อว่าหลายๆคนคงจะทราบกันดี เพราะถือว่าเป็นปัญหาที่หลายๆประเทศได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เฝ้าระวังติดตามการเปลี่ยนแปลงของโลก ผลกระทบปัญหาโลกร้อนนี่นะคะ ก็ได้ส่งผลกระทบไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้คน สัตว์ พืช ก็อย่างเช่น ปัญหาน้ำท่วม โคลนดินถล่ม แล้วก็ปัญหาภูเขาไฟระเบิดนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ คงจะได้เห็นตามสื่อโทรทัศน์ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้ปัญหาโลกร้อน อุณหภูมิของโลกยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะเตรียมรับมือ กับปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณอาจจะไม่เคยพบมาก่อน กิจกรรมที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนก็มีอยู่มากมายค่ะ ก็อย่างเช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงจากถ่านหิน น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ การตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การทำการเกษตรและการปศุสัตว์ ปล่อยก๊าซมีเทนและไนตรัสออกไซด์ ควันจากท่อไอเสียรถยนต์ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ผลที่ตามมาก็คือ อุณหภูมิเฉลี่ยของชั้นบรรยากาศที่เพิ่มขึ้นด้วย แต่การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกนั้น ไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงกับปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งก๊าซเรือนกระจกแต่ละชนิดก็ยังมีศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกที่แตกต่างกันค่ะ สาเหตุที่ทำให้โลกร้อน และวิธีที่จะช่วยลดปัญหาโลกร้อน ซึ่งปัญหาหลักเกิดจากการใช้รถยนต์ของชาวโลก ซึ่งมีจำนวนมากขึ้นตลอดระยะเวลา 30-40 ปีที่ผ่านมา และในช่วงเวลาดังกล่าว เรื่องโลกร้อนไม่มีใครกล่าวถึงให้ชาวโลกรู้เรื่องมาก่อน เพราะนักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน และมั่นใจว่าโลกกำลังร้อนขึ้น เพราะเกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ และยังไม่เห็นผลเสียที่เกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ว่ามีผลกระทบต่อความสมดุลของธรรมชาติมากขนาดนั้น แต่ในปัจจุบันผลกระทบนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นมีวิธีค้นคว้าทดลองและสรุปผลได้แม่นยำและชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้เกิดความตื่นตัวอย่างมากในระดับนานาชาติ สมมุติเราประมาณว่ารถยนต์1คัน โดยทั่วไปปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ 200 กรัมต่อกิโลเมตรที่รถวิ่ง และสมมติว่าประเทศไทยมีรถทุกชนิดรวมกันวิ่งใน 1 วัน 1 ล้านคัน และแต่ละคันวิ่ง 10 กิโลเมตร รถยนต์ในประเทศไทยจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ เท่ากับ 1 ล้านคูณ 10 คูณ 0.2 เท่ากับ 2 ล้านกิโลกรัมต่อวัน หรือ 2,000 เมตริกตันต่อวันสู่ชั้นบรรยากาศ และถ้าเราคิดถึง 365 วัน เราก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ปีละ 730,000 เมตริกตัน ต่อปีสู่ชั้นบรรยากาศ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สมมุติขึ้นมา ซึ่งใกล้เคียงกับความเป็นจริงค่ะ หลายคนคงอาจจะโต้แย้งว่าต้นไม้ใบหญ้าที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยนะคะ สามารถที่จะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ในตอนกลางวัน แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าตอนกลางคืนมันก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเหมือนกัน และในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า ก็ถือว่าเป็นการทำให้เกิดโลกร้อน และเวลาที่มนุษย์ของเราเนี่ยนะคะ หายใจออกมาก็เป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเหมือนกันค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ วิธีการที่จะลดปัญหาโลกร้อนได้มากที่สุด ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์นั่นเอง ปรับเปลี่ยนจากการใช้รถยนต์มาเป็นการใช้จักรยานแทน ซึ่งในประเทศตะวันตกเองนะคะ เขาก็ได้เริ่มทำกันมากขึ้นแล้ว แล้วประเทศไทยของเราล่ะคะ เริ่มทำกันหรือยัง
หนึ่ง
เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะว่า มีวิธีการที่จะช่วยลดการใช้รถใช้ถนนยังไงในการลดปัญหาโลกร้อนค่ะเราเจอแล้วคนหนึ่งตามมาเลย เอ๊ะ กำลังนั่งกดบีบีอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิกค่ะ
อ๋อค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะถามคุณมิกว่า คุณมิกมีวิธีการที่จะ ใช้รถใช้ถนนยังไงในการช่วยลดโลกร้อนช่วยลดน้ำมันนะคะ
อ๋อช่วยลดน้ำมันเหรอคะก็ เปลี่ยนเป็นใช้รถโดยสารอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้รถเราใช่ไหมคะเราก็จะ ใช้รถเราเราหนึ่งคนใช้รถเราสองคนสามคนสี่คนก็ใช้รถเราแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใช้รถโดยสารอย่างเงี้ยเราสักห้าคนขึ้นรถโดยสารคันเดียวก็ใช้น้ำมันแค่รถคันเดียวแค่นี้ก็ประหยัดพลังงานได้แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวเจอพี่คนที่สองแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อปครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปเรียนคณะอะไรคะ
วิศวะ
เรียนวิศวะใช่ไหมคะค่ะเราก็อยากจะถามพี่ท็อปว่าพี่ท็อปมีวิธีการลดโลกร้อนยังไงในเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถบ้างคะ
ก็ ปั่นจักรยานครับผม
ปั่นจักรยาน
ครับ
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ใช่ได้ออกกำลังกายด้วย
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโน้ตครับ
พี่โน้ตพี่โน้ตเรียนคณะอะไรคะ
คณะวิชาการครับ
คณะวิทยาการแล้วพี่ผู้หญิงเหรอคะ
ชื่อเจค่ะ
พี่เจ๊ อ่ะค่ะค่ะก็แป้งก็อยากจะถามพี่ทั้งสองคนนะคะว่ามีวิธีการช่วยลดปัญหาโลกร้อนยังไงบ้างคะ
คือต้องปลูกต้นไม้ครับ
ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วพี่เจ๊ล่ะคะ
นำสิ่งที่เราใช้แล้วมารีไซเคิลนะคะ
อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งนะคะค่ะขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ปัญหาโลกร้อนในปัจจุบัน เป็นปัญหาสำคัญที่ทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ จะต้องช่วยกันแก้ปัญหา สาเหตุหลักๆเท่าที่นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตามดู เราจะพบความสัมพันธ์ ที่สำคัญก็คือปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ย เพิ่มขึ้น ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ จะเป็น ตัวการสำคัญ ที่ทำให้ โลกร้อนขึ้น การแก้ปัญหาก็ต้องอยู่ที่2ปัจจัยหลักก็คือ ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเผาไหม้ เช่น การใช้ รถยนต์ก็ต้องอาศัยพลังงานจากปิโตรเลียม ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำ ขณะเดียวกัน เราไม่ สามารถที่จะ ไม่ทำให้มันเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาได้ เพราะทุกคนเนี่ย จำเป็นที่จะต้องใช้ พลังงาน เช่นการหุงหาอาหารก็ต้องใช้พลังงาน คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นนั้น เราสามารถที่จะลดลงได้ โดยใช้ ต้นไม้ เป็นตัวการสำคัญที่จะลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ ต้นไม้จะใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสง เกิดเป็นกลูโคส กลูโคสก็จะเปลี่ยนเป็นพวกเซลลูโลส เป็นเนื้อไม้ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตขึ้น ขณะเดียวกันก็จะได้ออกซิเจน มาใช้ในการหายใจสำหรับ มนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้ เพราะฉะนั้น ขอให้เรา พยายาม ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุด และลดคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศลงด้วยการ ปลูกต้นไม้
ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังนะคะคงจะทราบถึงสาเหตุแล้วก็ผลกระทบที่ตามมาของปัญหาโลกร้อนกันไม่มากก็น้อยแล้ว หยุดเถอะค่ะหยุดด้วยมือของเรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะเพื่อทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเองค่ะอย่างเช่นคุณจะไปตลาดไปซื้อของคุณก็ขี่จักรยานแทนที่จะมาขี่รถจักรยานยนต์เพราะนอกจากจะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ยังช่วยให้โลกของเรานี่นะคะเย็นขึ้นแล้วก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ